แม่ฉายาเขานะครับ อายุเพียงแค่ 22 ปี แต่ว่าเดินสายชกมวยมาทั่วประเทศนะครับ เป็นนักชกที่หยับ เฟเดริโกโดนเตะโอ้โห โอ้
วันนี้มาโชว์นะครับอยากเห็นศอกกลับครับอยากเห็นศอกกลับบนแผ่นดินเชียงใหม่
มาเพชรอุดมเตะอีกแล้วครับโอ้แข้งขวาเตะขวา เพชรเดิน ขยับเอามือยันไว้แทงเข่า บอกแล้วครับนี่นักมวยเดินสายครับเพชรอุดม
นอกได้ในดีเลยครับเพชรอุดมครับโอ้โหโดนซ้ายครับเอาร่วงแล้วครับโอ้โหลงไปคาเชือกครับ
โอ้โห
โอ้โห ถ้าไม่ก่อเชือกนี่ก็ร่วงแน่นอนครับกรรมการนับไปแล้วครับ แหมไม่แน่ใจว่าเป็นศอกหรือหมัดนะครับแต่ที่แน่ๆโดนนับ8ไปแล้ว
ครับ กรรมการเสมาทิพย์คีรีครับนับ8เฟเดริโกเพชรอุดมฮุกเข้ามาอีก เฟเดริโกเข้ามาพยายามใช้เข่ามาแต่ศอกไม่ได้เพชรอุดมชิงแทงก่อนเตะเข้าลำตัวโอ้โหแล้วดูครับโอ้โหซี่โครงด้านซ้ายของเฟเดริโกครับแดงเถือกครับ
โอ้มาดู
สังเวียนขยับกระโดดเข่าลงมาซูเปอร์แมนพันครับโดดต่อย
มีศอกหรือมีศอกหรือ แหมทีบยัน
เนี่ยฮะเพราะนั้นนี่โอ้โหเพชรอุดมบอกสบาย
โอ้โห
เตะขวาลำตัวเตะขวาลำตัวอีกโอ้ยไม่ไหวแล้วมาเฟเดริโกบอกโอ้ยพูดเป็นภาษาไทยว่าอยากกลับอิตาลี
เตะจนเจ็บแล้วครับโอ้โห กรรมการนับเลยครับ
ไม่ไหวครับแขนเดี้ยงครับแพ้เลยครับ
โอ้โหก็แกเตะซะขนาดนี้นะครับเพชรอุดมครับ ยังไงจนเตะถึงยอมนะครับ ก็เก่งมาก็หวดเอาศาสตร์เอาเลยครับแบบนี้เลยครับเพชรอุดมนี่ครับ2ดอกก็โอ้โหเรียบร้อยครับ กรรมการนับไปก่อนนะครับแต่ดูอาการแล้วก็โอ้โหดูแล้วสู้ไม่ไหวเลยครับโดนหนักๆมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับ นี่ครับโอ้โหกุมแขนเลยครับโบกมือบอกแม่ใจเย็นครับ